ทุกคนค่ะทุกคนค่ะทุกคนค่ะเราจะไม่ใช้เสียงเยอะเพราะเขาจะไม่ให้เราใช้เสียงเยอะมันจะ โอเคนะ เราเราแบบว่าเราแบบนิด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 เอาโอเค ได้ถ่ายรูปรวมก่อนนะคะทุกคนค่ะ เราไหมอีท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 ไว้อีทอีทอีทไว้อีทไว้เราแบบว่า ขอขอโชว์ป้ายไฟเปิดป้ายไฟได้เลยนะคะ ขอขอวิดีโอก่อนนะคะ ขออีกอันขออีกอัน
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบนะครับต้าห์อู๋นะครับ
สวัสดีครับออโรสครับอ่า
อาจจะดูไม่ค่อยคุ้นตาแต่นี่ต้าห์อู๋เองนะ
นี่แกใช้ยาทาผมอะไรอ่ะ ทำไมมันยาวเลยจังเลยอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วรอสปอนเข้า
เออ เนี่ยดูดิแบบผมแบบสามารถดูหน่อยได้เลย
พอดี
ขอดูหน่อยได้ปะ โหดูดิผมแข็งแรงมากดึงยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
หล่อเวลา
เออรอเออ ร รอรอ เออ เป็นไงครับวันนี้ได้ดูแบบ อ่ารักไม่รู้ภาษาแบบ Fitting Day ไหมครับ เป็นไงครับชอบไหมครับ
เขาเห็นเสื้อกั๊กเรายังอะ เห็นเสื้อกั๊กเรายัง
ไปแล้ว
น่าจะมีใส่กันทุกคนมั้ง
เออ เอาละ
เท่าไหร่คะ เห็น official official เขาบอกจะขายตัว
พร้อมเลย
สี่พันเก้าสิบเก้า
เมื่อกี้เขาเขาทำมืออย่างนี้
แล้ว แฮชแท็กช่องวันคิดอะไรอยู่
เออ
เดี๋ยวมาอีกรอบเดี๋ยวมาอีกรอบเราเล่นเราเล่นไม่มีไม่มี
เออไม่มี
ครับก็ วันนี้ก็ค่อนข้างสนุกนะมีความสุขมากตั้งแต่เช้า
ครับเราตื่นกันตั้งแต่เช้า ตั้งแต่แบบโอ้โห กี่โมงเจ็ดโมง
ใช่แล้ววันนี้เปลี่ยนไปหลายลุคมากก็หวังว่า
อืม
หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
ครับ ตั้งแต่ยุค อะไรเนี่ยตั้งแต่ลุคในซีรีส์ยันลุคในชีวิตจริงเออ
จริงๆเนี่ย จริงๆธีมวันนี้คือดำดำแล้วก็ออกทองทองนะฮะ
โอ้
แต่ว่าไม่กล้าถอดตัวบนออก
อ๋อ เออ โอ้โห
ไม่ได้
พอทักที่ถอดผมถอดบ้างไหมได้
ไม่ได้ไง ผมเลยไม่กล้าถอดเลยวันนี้ทนร้อนเลย
คนร้อนเลย
มันชุดนี้ไม่ได้เลยมันมันซีทรูเกินไป เออ
เออ
ปิด
โอ้โห
เอาให้เห็นลงไปถึงหัวใจเลยฮะ
หัวใจมันอยู่แค่นี้ไอ้นี่มันแหวกเป็นถึงท้องแล้วเนี่ย
เออ
ไม่ผมแค่บอกว่าหัวใจมันอยู่แค่ตรงนี้ ไอ้นี่เขาแหวกไปอยู่ตรงนี้ เออ เป็นไงเนี่ยเมื่อกี้ใครได้ดูพิศวาสบ้างไหมครับ
มีใครไปดูไหม
อ่า มีคนได้ดูอยู่เป็นไงสนุกไหมครับ อ่าอย่าลืมบอกต่อนะครับถ้าสนุกแล้วก็ support นะครับผมสนุกก็
มันดีจริงนะผมร้องไห้เลย
ร้องไห้แล้วแบบ อยู่อย่างเงี้ย
เอาเลยร้องไห้อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห
ก็ อะไรที่มันเกี่ยวกับความรักค่อนข้างเซนซิทีฟเพราะรู้สึกว่าชีวิตมันแบบได้รับความรักมาเยอะไงฮะ
อืม
จาก แฟนคลับทุกท่านเลย
เออ ครับ
Love love I to love ก็ ผมอยากจะบอกทุกคนว่า
ครับ
อุ๊ยดีใจอ่ะหนึ่งแสน
หนึ่งแสนเทพยุทธ์แล้วเย้ตบมือทุกคนหน่อยครับ อ่าแต่ว่าวันนี้ก็ยังแบบมีคนเล่นอยู่กันเรื่อยๆ จะไปอยู่ที่ตรงไห่นก็
ใช
support กันไปเรื่อยๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับก็
เออ
ใกล้แล้วอีกไม่กี่อึดใจเดียว
ครับ
บอกเลยว่าเอาจริงเอาจังมาก
อืม
ผมเป็นพี่หยางด้วย
เป็นพี่อย่าง
ผมฝากทุกคนด้วยเพราะว่าจริงจังมาก เรื่องนี้แบบผมไม่ได้ทำเล่นๆเลยทุกคน
อ๋อไม่ได้
ฝากทุกฝากทุกคนด้วยนะครับ
พี่อย่างพี่อย่างพี่พี่อยากเป็นอะไรอ่ะ
ผมตั้งใจทำอยู่แล้ว
พี่
พี่ต้องขัดทำไม
แค่อยากจะบอกว่าเวลาพี่ยิ้มอ่ะโคตรน่ารักเลยนะเว้ย
แล้วก็มีเพลงให้ยิ้มของเธอคือที่ทำให้ใจสั่น
เอาจริงๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคนคิดว่าบทเมื่อกี้ที่เราเล่นกันอะมีอยู่ในซีรีส์
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะไม่มีนะ บอกไว้ก่อน ไม่ใช่ spoil แล้วอะไรนะ เห็นที่เราเวิร์กช็อปกันวันก่อนอะ ที่เราเวิร์กช็อปกันวันก่อนแล้วแบบเห็นแบบ ที่เราคบกันมาตั้งแปดปีความรู้สึกของเรามันคืออะไร อยากจะให้เห็นหน้าพี่หมูพี่หมู พี่หมูทำหน้าแบบ
จริงเหรอ
ไม่จริงไม่จริง
อันนี้มันเป็นการเป็นพไว้จากชีวิตจริงนะฮะ
อ่า เราถอยลงมาเลย ใช่ มันเป็น improvise นะครับผมไม่ไม่ใช่แบบ เดี๋ยวคนอาจจะคิดว่าซีรีส์นี้ทำไมมัน ตักตังมาตรงนี้แหละ
กับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
กับข้าวกับข้าวครับผมปลาทูปลาทูตัวละสองร้อยครับ โอ้โห
อะไรนะ
ไม่ราคาแบบ plus เงินเฟ้อไปแล้ว inflation แล้วเผื่อ
ให้เราเดินไปเรื่อยๆ
อ๋อเดินไปเรื่อย
อันนี้คือสะบัดผมได้เลยนะเนี่ย
ๆขอขอ ไม่หลุดได้ไหมขออย่างเงี้ยโอ้ตายเหนื่อยเหนื่อย เกินไปไม่ผมลงทุนทำอะไรเนี่ย
เททับบี้
ครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
อ่า เพื่อนเพื่อนไปไหนอะทำไมมาอยู่สองคนอะ อ๋อติดงาน
ขาดไปขาดไปสีม่วงสีเขียว ชมพู ไม่ได้
อ่า สีเขียวเขาไปรับทรัพย์อยู่ อ่ะเดี๋ยวจะจะเจอวันที่เดี๋ยวรอวันที่ครบห้าสีนะ
ใช่
อ๋อมีสีสีแล้วคือ ไม่ ไม่เลยโอเค
เททับบี้ไม่ใช่ Power Ranger
อ๋อโอเค ขบวนการห้าสีลงมาแล้ว
เออ
อ่า
เรา ครับเรารู้สึกดีใจมากเลยทุกคน พี่จีน
พี่จีน
ตักกะตาย
ฮัลโหลอ่ะต้องต้อง
啊，大家好，
大家好，
我叫蔡有福，
蔡有福，
是我的名字，这个是我的弟弟。
你好，
谢谢，请多多关照。
你好
啊，
一二三四五，เดี๋ยวได้แค่นี้
现在，现在他不懂中文，但是看我们的系列了，他要懂中文了，因为我教他。
เอ่อขอโทษทีพี่ช่วยแปลให้หน่อยพอดีว่ารักไม่รู้ภาษาครับ
ยังไม่หมด
เอายังไม่หมดด้วยอ่ะพูดให้หมดก่อน
你要看看一下，
เออ
我教他了什么东西？
อ๋อ
叫中文还是叫爱？哎，你懂吗？
อ๋อพี่พี่ผมแปลให้ว่าพี่บอกว่าสวัสดีนะครับฝากซีรีส์รักไม่รู้ภาษาด้วยนะไอ้ไอ้เป็นคนภาคอีสาน
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่แล้วก็อันนี้ได้ยินเจียวเจียวอยากกินไข่เจียวอ๋อไม่ใช่เอาแปลแปลเอาแบบขอแปลดีกว่าที่ผมต้องเมื่อกี้
ก็ฝากซีรีส์ฝากซีรีส์
อ่าเมื่อกี้ถูกเห็นปะ
คนเยอะคนเยอะ
อ๋อ
大家好，我们今天有系列了，你们等一下在中文的台里面，我们我们两个人，好吧？
เก่งมากช่วยพี่ทำงานโอเคช่วยได้แค่นี้แหละเพราะพูดไม่เป็น
อ๋อ
อ่า
ผมบอกว่าอยากให้ทุกคนรอดูว่า นอกจากภาษาที่ไม่เข้าใจกันน่ะ มันมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันอีก แล้วผมจะสอนน้องภาษา แล้วเราจะสอนอะไรกันอีกในนั้น
อ่าผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าถึงตอนนี้ผมจะพูดไม่เป็นหรือว่าฟังไม่รู้เรื่องนะครับแต่บอกเลยว่าเดี๋ยวจบซีรีส์เรื่องนี้เดี๋ยวผมพูดเป็นแน่เพราะว่าได้โค้ชติวเข้มมาใช่ไหมพี่หยาง
เออใช่ครับ
เต้ยเต้ย
อ่า
อ่า
วันนี้วันนี้สอนแฟนคลับคำหนึ่งดีกว่า
อ่าคำว่า
คำว่าอ่า
อ๋อผมคำคำอ๋ออ๋อนี่คำบอกก่อนนึกคำก่อนเดี๋ยวผมนึกคำไม่ออกก่อนนึกคำออกยัง
แล้วเอาไว้พูดเป็นภาษาไทยแต่พูดเป็นภาษาจีน อยากบอกอะไร
อะไรวะผมจำได้แค่ว่า
เอาภาษาไทยภาษาไทย
ภาษาไทยเหรอเออโอ้โหยากซะด้วยวันนี้อยากกินผัดไทยโอ้โห อ่ะอะไรดีวะคำว่า
อ่ะพูดตามพี่นะ
อ่ะ
วันนี้今天
今天
ผมอยาก我要
我要
吃
我要吃
你
你我要吃你ใช่ใช่แต่ว่าจะ
อ่ะอ๋อ แล้ว แล้วหนีแปลว่าอะไร
นี่แปลว่าคุณ
我要是你
ผมผมรักคุณคนเดียว
อะไรวะ ผมรู้แต่แต่ผมรู้คำหนึ่งคำว่า now
สมองวะ ถูกต้อง ไม่จำคำดีๆแล้ว เออดี อย่าไปพูดดิมันอยู่ในบทโอ้โห อะไรนะครับ หล่อจริงไหมครับ ผมหล่อจริงไหมฮะ ก็ถามไงเพื่อความมั่นใจ อาถือไมค์พี่ใช้เสียงพี่ว่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราเจ็บคอ ผม
ผมจะบอกว่าไม่ต้องถามไม่ต้องแบบถามว่าหล่อพี่หล่อผมหล่อไหมไม่ต้องหันมาทางนี้เพราะว่าพี่เขาถามทั้งวันแล้วผมก็ตอบไปทั้งวันแล้วเหมือนกัน
อ๋อ
อ่างั้นตอบให้ชื่นใจว่าพี่อู๋หล่อไหมครับ เห็นไหมชื่นใจยัง โอเค
ชื่นใจแล้ว ที่ทำมาคุ้มแล้ว ไม่เผื่อคนเผื่อคนเผื่อคนมาบอกอีกไง แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวขอไปทำเพิ่มก่อน แซวแล้วทุกคนอันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ไม่ผมไม่รู้สึกอะไรเลยนะฮะเพราะว่าคนมันจะหน้าตาดีแค่คนข้างๆชมเราก็ดีใจแล้วไปเดินทักทายกันหน่อยดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยวเรายังต้องมีไปไหนนะ ใช่ จินดา จินดา จินดาสาขานครปฐมนะฮะฮัลโหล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 เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ว่ากันฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ว่ากัน โอเค ไหนทุกคนใครยังไม่ได้กินข้าวบ้างไหมครับ ยังไม่กินเลย โอ้ ทานข้าวด้วยนะครับระวังเดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะนะ ก็เพราะว่ารัก
ถูกถูกถูก
ผมผมได้ภูมิต้านทานมาเยอะเวลาผม stream ทีไรนะโอ้โห
เออ
น้ำหยดลงหินทุกวันหินตอบว่า
ผมตอบว่าไอ้ไอ้ไอ้น่ารัก
เออ ผมตอบได้คำเดียวว่าครับ
อ่า
โอเครู้เรื่อง
แต่ว่าวันนี้พวกเรา อ่าไหนใครยังไม่มีตั๋วดูหนังบ้างครับ
อ๋อ
เออ
จะบอก
จะบอกว่านะฮะ
ใช่
ไปดูหนังกับพวกเราก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเลี้ยงเป็นไก่ย่างในโรงหนังให้ดู
อะไร เดี๋ยวผมถามพี่คำเดียว
เดี๋ยวต้าอู่เต้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้ดู เออชอบชอบชอบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่เนียนเลย
โอเค เออก็คือพี่จะเต้นเรื่อยๆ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 ใช่ป่ะ
แปะแปะ
แปะแปะ
เออ
ใช่ป่ะ
น่ารักก็ดี
เออ ดีแล้วนึกว่าจะทิ้งกัน
อะไรนะครับ เปล่า
เออ
ผมแค่ ผมแค่ว่าทุกคนไม่ค่อยมีโอกาสได้ชมน้องให้น้องได้ยินเท่าไหร่นะ อะไรนะฮะ มันเป็นเรื่องปกติครับ
อ่า
น่ารัก
อืมจริงๆอยากบอกว่าขอบคุณทุกคนที่มารอพวกเรานะครับต่อให้แบบว่าจะไม่ได้ดูพิศวาสในวันหรือว่าใครที่ดูก็ตามนะครับก็ขอบคุณที่รอพวกเราแล้วก็ยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยอย่าลืมไปหาข้าวทานกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวใช่ ชอบนักนะผมเห็นไหมชอบมันน้ำตกแล้วถอดเสื้อถ่ายแบบโอ้โห เท่ ฟิตเนสโอ้โหส่งมาเอาเลยพี่ลงรูปนี้ได้ไหมอ่ะผมผมผมถามคำนึงพี่จะถามผมเพื่อ แล้วก็สุดท้ายเขาก็ลงอยู่ดี นะครับแต่ถามว่าหุ่นเขาดีไหม ดี เขาตั้งใจมากนะ เขาตั้งใจมากนะกับซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่า เอาจริงๆนะระยะเวลาในการเตรียมตัวของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสั้น
จริงครับ
แล้วกับน้ำหนักที่อยู่ลดมาถึงสิบกว่าโลในระยะเวลาแค่
สองสามเดือน
สองสามเดือนนี่ถือว่าเร็วมากแต่เหมือนอยู่นะครับ
ใช่
ซึ่งบอกได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ที่เรากินบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร นี่มาไว้ขายของมาไว้ขายของ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้พี่พี่กักไว้ขายเอง
อ๋อ อ๋อ
พี่กักไว้ขายเอง
โอเค
ขอให้พี่ตัวเองบ้าง
โอเคได้
แต่ว่าเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะไปกินชาบูต่อ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวพวกเราก็ต้องไปแล้วก็ขอบคุณทุกคนจากหัวใจอีกทีนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ นะครับขอบคุณด้วยครับ
พวกเราตั้งใจจะทำผลงานที่ดี
ใช่ครับ
ผมเองก็จะเป็นพี่หยางที่ดีนะครับไม่ต้องเป็นที่ดีดีกว่าเป็น ผมจะบอกเลยว่าการร้องเพลงอ่ะผมก็ตั้งใจทุกคนในแต่ละแต่ละครั้ง ผมจะบอกว่าการแสดงครั้งนี้เหมือนกัน ถึงแม้ อี พี แรก อ่ะไม่แข็งแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวผมจะอยู่อย่างนี้เลย
อ่า
ว่าไงน้องออฟว่าน้องคุณอะไร
อ่า ไม่แต่ว่าอยากจะบอกว่าต่อให้มันจะเป็นซีรีส์เรื่องแรกของพี่อู๋แต่ว่าทุกคนเชื่อมั่นในตัวพี่อู๋ไหมครับ บอกเลยว่าคนนี้ไม่ ไม่มีทางตาย แน่นอนเขา he is king never die อยู่แล้วเพราะว่าเวลาเขาไป on stage เขาเคยตายไหม ตอนไปตอนไปงานสงกรานต์ที่เจอเต้นลายใหญ่ใช่ไหมนี่เห็นแล้วเต้นลายใหญ่กว่าเดิม เขาไม่ตายอยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าการแสดงก็เหมือนกันต่อให้เขาจะเพิ่งมาเล่นเรื่องแรกแต่ เชื่อมั่นในตัวพี่อู๋ผมก็เชื่อมั่นในตัวพี่อู๋ว่าจะทำออกมาได้ดีแน่นอนครับครับเออ
ฝากเชื่อมั่นในพวกเราเหมือนที่เชื่อมั่นมาตลอดมานะฮะ
อ่ะ ครับผมก็ นะ ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเรารักไม่รู้ภาษานะครับผมสิงหาคมนี้เจอกัน แน่นอนนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมเราอยากให้ทุกคนไปดูภาพยนตร์น่ารักน่ารักด้วยกันหนังภาพยนตร์น่ารักแล้ว ก็อยากให้ทุกคนน่ารักไปพร้อมกับพวกเราต้าห์อู๋ด้วยนะครับใครที่ยังไม่มีตั๋วก็ไปดูกันได้นะครับผมเจอกันนะครับวันที่สิบหกครับ
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับโอเคอย่าลืมไปเล่นแท็กกันต่อนะครับผมยังเล่นกันได้ทั้งวันนะเดี๋ยวกลับไปอ่านนะครับ
พรุ่งนี้เรา ขอบคุณนะฮะไปเดินเดินเดินรอบหนึ่งเดินรอบหนึ่ง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค
ดูแลตัวเอง
ไอดีไอดี
ดีๆนะ อะไรนะฮะ หัวใจ ครับ I need somebody to love.
ผมว่ามันแปลกๆค่อยๆเติมเติมกันไปนะครับ เออ เก่งจริงๆครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ